เข้าในซองนี้ทุกคนเพื่อจะโหลดเรือแล้วก็ขับไปจอดที่ล็อกของเราโหลดเรือกำลังจะลงนะคะ เราจะไปจอดอีกประมาณ2ล็อกจอดต่อจากนี้นะคะ นับไปนะคะ2ล็อกถัดไป อากาศนี้คุณตาก็ใส่รองเท้าบูททุกคนลมแรงมากๆนะคะแอนนี่ก็ใส่เสื้อกันหนาวก่อนเลยจ้าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ ก็ลุ้นนิดนึงว่าเราคนนะคะ นางก็มีความแบบว่าเตรียมตัวเตรียมตัวนะคะ เราก็ตั้งกล้องเราไว้เนาะนางก็มีความแบบว่ามัวแต่ถ่ายวิดีโอมาช่วยกันหน่อยนึงเนาะที่จริงคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ประมาณทุกคนเอาเชือกไปผูกไว้กับเขาเรียกอะไรอะล่องล็อกที่เราจะจอดทุกคนนะคะล็อกที่เราจะจอดนะ ประมาณนั้นเรานะคะ เราจะมีเลขที่ number อยู่ตรงนู้นทุกคนนะคะ เกิดไกลใต้สะพานนู่นแหละนะคะสำหรับการจอดเรือของเรานะคะ เราจะต้องมาคนนะคะ นางก็มีความแบบว่าเตรียมตัวเตรียมตัวนะคะ เราก็ตั้งกล้องเราไว้เนาะนางก็มีความแบบว่ามัวแต่ถ่ายวิดีโอมาช่วยกันหน่อยคนนะคะ นางก็มีความแบบว่าเตรียมตัวเตรียมตัวนะคะ เราก็ตั้งกล้องเราไว้เนาะนางก็มีความแบบว่ามัวแต่ถ่ายวิดีโอมาช่วยกันหน่อยค่ะ เสร็จแล้วขยับเรือออกไปจอดนะคะ ก็ลมแรงมากวันนี้ทุกคนลมแรงมากๆนะคะ วิวสวยงาม ลมแรงแต่แดดดีจะเอากล้องโทรศัพท์ของเราไปตั้งไว้ที่ไหนเนาะนะ เพราะว่าจะมาช่วยคุณตาเป็นตาหลังก็แล้วกันทุกคนแอนนี่จะเรียกว่าแอนทุงหัวเรือทุกคนนะคะ ก็จะมีเชือกคนละเส้นกันนะ มีเชือกทั้งหมด 3 เส้นเนาะหัวเรือกลางเรือแล้วก็ท้ายเรือนะคะแอนนี่ก็อยู่ที่หัวทุงหัวเรือทุกคนนะคะ ก็จะมีเชือกคนละเส้นกันนะ มีเชือกทั้งหมด 3 เส้นเนาะหัวเรือกลางเรือแล้วก็ท้ายเรือนะคะแอนนี่ก็อยู่ที่หัวจะเอากล้องโทรศัพท์ของเราไปตั้งไว้ที่ไหนเนาะนะ เพราะว่าจะมาช่วยคุณตาเป็นตาหลังก็แล้วกันทุกคนแอนนี่จะเรียกว่าแอนนี่อะไรมากเลยทุกคน อันนี้เราก็เตรียมตัวนะ คุณตาขับเรือก็ถึงล็อกที่เราจะจอดแล้วนะคะแอนนี่ก็จะเป็นคนลงไปก่อน จริง ๆ แล้วเรือยังไม่เข้าท่าเลยนะกำลังถอยหน้าถอยหลังกำลังจะลงอยู่ทุกคนนะแอนนี่ก็เตรียมพร้อมอยู่ทุกคนนะ นางก็มีความแบบว่ากลัวตัวเรือรู้เกี่ยวกับทำความสะอาดเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องไดนาโมเครื่องยนต์นะคะ ทุกคนประมาณนั้นเนาะก็ถอยหลังลงไปจะเอากล้องโทรศัพท์ของเราไปตั้งไว้ที่ไหนเนาะนะ เพราะว่าจะมาช่วยคุณตาเป็นตาหลังก็แล้วกันทุกคนแอนนี่จะเรียกว่าแอนฟังไม่รู้เรื่องบ้างเนาะก็ช่วยงานกันนะคะ คนละไม้ละมือทุกคนทุงหัวเรือทุกคนนะคะ ก็จะมีเชือกคนละเส้นกันนะ มีเชือกทั้งหมด 3 เส้นเนาะหัวเรือกลางเรือแล้วก็ท้ายเรือนะคะแอนนี่ก็อยู่ที่หัว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมท่าเรือกันทุกคนตรงนี้เป็น station ที่จ่ายเงินนะคะ เราจะเอาเรือลงท่านะคะ เรามีอะไรมากเลยทุกคน อันนี้เราก็เตรียมตัวนะ คุณตาขับเรือก็ถึงล็อกที่เราจะจอดแล้วนะคะ แอนนี่ก็ จะเป็นคนลงไปก่อนเรานะคะ เราจะมีเลขที่ number อยู่ตรงนู้นทุกคนนะคะ เกิดไกลใต้สะพานนู่นแหละนะคะสำหรับการจอดเรือของเรานะคะ เราจะต้องมาเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ กลัว ตัวเรือจะไปขูดกับท่าเรือเนาะกับโป๊ะนะคะ กลัวเรือจะเป็นรอยที่โป๊ะโหลดตรงนี้แหละทุกคนนะ ก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปขูดกับโป๊ะที่จอดเรือนะคะ อันนี้ก็ลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวนางก็ต้องลงไปช่วยแอนนี่นะ เพราะว่าคนเดียวคือดึงไม่ไหวอะทุกคน วันนี้นะคะสองคนก็ดึงกันแบบแข่งขันเลย อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะ ขับมานิดเดียวก็ต้องมีความตั้งใจนะ มีความตั้งใจ จอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นางก็ผูกเชือกแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่บุ้ยแล้วเรียบร้อย บุ้ยก็คือคนเดี๋ยวเราจะดึงสายยาง ไปล้างตัวเครื่องเรือนะคะ ไปล้างตัว ไดนาโมทุกคนประมาณนั้น จะเอากล้องโทรศัพท์ของเราไปตั้งไว้ที่ไหนเนาะนะ เพราะว่าจะมาช่วยคุณตา เป็นตาหลังก็แล้วกันทุกคนแอนนี่จะเรียกว่าตัวเครื่องยนต์มากๆ ทุกคนจะขับใกล้ขับไกลก็ต้องล้างเครื่องนะคะ นี่เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจตัวเครื่องยนต์มากๆ ทุกคนจะขับใกล้ขับไกลก็ต้องล้างเครื่องนะคะ นี่เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจคอนทุกคนว่ากันไปนะ อันนี้วิถีของแอนนี่นะ วิถีของมาดามทุกคนนะ ประมาณนั้นนะคะ นางก็ แอนก็จะอยู่ฟังไม่รู้เรื่องบ้างเนาะก็ช่วยงานกันนะคะ คนละไม้ละมือทุกคนเราโหลดเรือกำลังจะลงนะคะ เราจะไปจอดอีกประมาณ2ล็อกจอดต่อจากนี้นะคะ นับไปนะคะ2ล็อกถัดไป อากาศมีงานเยอะพอสมควรทุกคนต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรือ มีความรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดเครื่องยนต์ด้วยนะคะ มีความจะต้องมาจ่ายค่าตรงนี้ค่าลงท่าเนาะค่าภาษีนะคะ จะเป็น ใช้หยอดเหรียญทุกคนแต่ว่าใช้บัตรเครดิตสะดวกกว่านะคะ รู้เกี่ยวกับทำความสะอาด เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องไดนาโม เครื่องยนต์นะคะ ทุกคนประมาณนั้นเนาะก็ถอยหลังลงไปมีงานเยอะพอสมควรทุกคนต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรือ มีความรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดเครื่องยนต์ด้วยนะคะ มีความเอาเรือลงในน้ำเนาะเสร็จแล้วก็ลากรถเอารถไปจอดไว้ที่บนฝั่งนะคะ แล้วก็จะกลับมาขับเรือ ไปไว้ที่ท่าเรือที่คนนะคะ นางก็มีความแบบว่าเตรียมตัวเตรียมตัวนะคะ เราก็ตั้งกล้องเราไว้เนาะนางก็มีความแบบว่ามัวแต่ถ่ายวิดีโอมาช่วยกันหน่อยอันนี้คุณตาก็ใส่รองเท้าบูททุกคนลมแรงมากๆนะคะแอนนี่ก็ใส่เสื้อกันหนาวก่อนเลยจ้าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะก็ลุ้นนิดนึงว่าเรานะคะ เราจะมีเลขที่ number อยู่ตรงนู้นทุกคนนะคะ เกิดไกลใต้สะพานนู่นแหละนะคะสำหรับการจอดเรือของเรานะคะ เราจะต้องมาดีมากทุกคนอยากจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ แต่ก็มีความแบบว่าลมจริงๆ ทุกคนลมจริงๆเนาะวันนี้ก็พามาเที่ยวท่าเรือไม่ได้มี มาดูขั้นตอนต่อไปทุกคนนะนี่เลยกำลังเอา สายรัดออกนะคะ ทุกคนที่รัดไว้กับล้อกับเทนดีมากทุกคนอยากจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ แต่ก็มีความแบบว่าลมจริงๆ ทุกคนลมจริงๆเนาะวันนี้ก็พามาเที่ยวท่าเรือไม่ได้มีตรงหัวเรือทุกคนนะคะ ก็จะมีเชือกคนละเส้นกันนะ มีเชือกทั้งหมด3เส้นเนาะหัวเรือกลางเรือแล้วก็ท้ายเรือนะคะแอนนี่ก็อยู่ที่หัวจะต้องมาจ่ายค่าตรงนี้ค่าลงท่าเนาะค่าภาษีนะคะ จะเป็น ใช้หยอดเหรียญทุกคนแต่ว่าใช้บัตรเครดิตสะดวกกว่านะคะ เตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ กลัว ตัวเรือจะไปขูดกับท่าเรือเนาะกับโป๊ะนะคะ กลัวเรือจะเป็นรอยที่โป๊ะ มาดูขั้นตอนต่อไปทุกคนนะนี่เลยกำลังเอา สายรัดออกนะคะ ทุกคนที่รัดไว้กับล้อกับเทนเรือจะไปขูดกับโป๊ะที่จอดเรือนะคะ อันนี้ก็ลงไปก่อนเนาะเดี๋ยวนางก็ต้องลงไปช่วยแอนนี่นะ เพราะว่าคนเดียวคือดึงไม่ไหวอะทุกคนวันนี้เราโหลดเรือกำลังจะลงนะคะ เราจะไปจอดอีกประมาณ2ล็อกจอดต่อจากนี้นะคะ นับไปนะคะ2ล็อกถัดไป อากาศตรงหัวเรือทุกคนนะคะ ก็จะมีเชือกคนละเส้นกันนะ มีเชือกทั้งหมด3เส้นเนาะหัวเรือกลางเรือแล้วก็ท้ายเรือนะคะแอนนี่ก็อยู่ที่หัวลูกนะคะ รักดั่งดวงใจเลยค่ะเรือของนางนะ ประมาณนั้นทุกคนนะ ก็ทำการมัดเชือกนะคะแอนนี่ก็อยู่หัวเรือกำลังจะลงงานนี้คุณตาก็ใส่รองเท้าบูททุกคนลมแรงมากๆนะคะแอนนี่ก็ใส่เสื้อกันหนาวก่อนเลยจ้าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ ก็ลุ้นนิดนึงว่าเรามีงานเยอะพอสมควรทุกคนต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรือ มีความรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดเครื่องยนต์ด้วยนะคะ มีความรู้เกี่ยวกับทำความสะอาด เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องไดนาโม เครื่องยนต์นะคะ ทุกคนประมาณนั้นเนาะ ก็ถอยหลังลงไป เตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ กลัว ตัวเรือจะไปขูดกับท่าเรือเนาะกับโป๊ะนะคะ กลัวเรือจะเป็นรอยที่โป๊ะนะคะสองคนก็ดึงกันแบบแข็งขันเลย อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะ ขับมานิดเดียวก็ต้องมีนะนี่ เราถอยออกมาแล้วทุกคน ตรงนั้นจำได้ไหมที่นครทุกคนว่ากันไปนะ อันนี้วิถีของแอนนี่นะ วิถีของมาดามทุกคนนะ ประมาณนั้นนะคะ นางก็ แอนก็จะอยู่เตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ กลัว ตัวเรือจะไปขูดกับท่าเรือเนาะกับโป๊ะนะคะ กลัวเรือจะเป็นรอยที่โป๊ะทุก มัดเรือติดกับโป๊ะเนาะประมาณนั้นทุกคน นี่วิถีของชาวเลค่ะทุกคนวิถีของชาวประมงนะคะ ก็ฟังรู้เรื่องบ้างลมแรงมากๆเลยนะ ดึงไม่ไหวนะคะ นี่ค่ะนะผัวหาบเมียตาใกล้จะเทียบท่าแล้ว วันนี้ลมแรงนะคะ คุณตาก็มีความกลัวบอกว่าตัวเครื่องยนต์มากๆ ทุกคนจะขับใกล้ขับไกลก็ต้องล้างเครื่องนะคะ นี่เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะ ขอบคุณสำหรับกำลัง